อ้นอ้น ทำอะไรอยู่
ว่า ก็ดูงานอยู่
อืม
ทำไมอ่ะ
เดือนนี้เดือนกุมภาแล้วไง มีโปรดีๆให้ลูกค้าบ้างไหม
ก็สำหรับเดือนกุมภานะตอนนี้เราจัดโปรอยู่ ขัดเคลือบทุกรายการนะครับลด 10% เฉพาะเดือนกุมภาเดือนนี้เท่านั้นนะแล้วก็ทางร้านนะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็ตอนเย็นประมาณ5 โมง 4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ยสามารถเข้ามาทำได้1 คันถ้าเพื่อนๆท่านใดนะสนใจที่จะเข้ามาขัดเคลือบไฟกับทางร้านโอเวติ้งนะครับก็ ทักมาสอบถามจองคิวไว้ล่วงหน้าสักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะก็จะมีให้แค่เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียว
เดือนนี้เดือนเดียวเนาะ
ใช่เดือนนี้เดือนเดียวนั้นอันนี้ก็เป็นคันแรก
ต้องรีบๆหน่อยนะ
สำหรับโปร เดือนแห่งความรักครับลด 10% อันนี้ทำแบบขัดเคลือบเซราโค้ด 1,600 ก็จะลดเหลือ 1,440 บาทรับประกันตลอดอายุการใช้งานจากแบรนด์โดยตรง ก็ทางร้านเราก็มี ราคาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3ราคานะครับถ้าจะเข้ามาก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ
ค่ะรีบๆจองนะร้านเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วก็มีแค่เดือนเดียวนะครับ